เอา มาชมกันต่อครับพี่ผู้ชมครับดูเขาเรียกว่าครึ่งเวลาหลังอีกหนึ่งครึ่งครับถอยแท้มารับใบ ส่งรายชื่อเอาใบเก่าไปเช็คครับ ดอนเฝ้าครับพระแท่นครับ ขอตัวแทนหนึ่งท่านครับเด็กๆก็ได้ครับน้องหนูน้องๆครับมารับใบส่งรายชื่อไปเช็คนักกีฬาให้หน่อยครับแล้วก็ขอทางด้านของประกันทีมให้ผู้ใหญ่ผม200เดี๋ยวถ้าขาดตกบกพร่องอะไรเหลือยังไงเดี๋ยวคืน ไม่มีปัญหาครับ ดูต่อครับทางด้านทีมงานครับ BKV ครับ ทีมงานของบัตรเก่าครับยังไม่ได้ครับเอ้ยให้ดูพระเทศไป
เล่น
ไปลุย พระแท่นมาแล้วโอเคเต็มตัว แมทธิวโปรแกรมประกาศผิดหรอวะเอาคู่ไหนลงก่อนวะ คู่เองหรือคู่น้องก่อนวะ เดี๋ยวดูไป ประกาศไปประกาศมาประกาศผิดสักกู อ๋อคู่น้องก่อน คู่น้องก่อน ไปเทิมทีมน้องก่อนโอเคเดี๋ยวรับไปส่งชื่อนะไปเทิม ไอ้แมทธิวมารับไปส่งชื่อให้น้องหน่อยเขียนชื่อให้น้องหน่อย เดี๋ยวภาพผมไม่ถูกไอ้หนูเขียนให้ทีมน้องหน่อยมีใครบ้างครับ10 ปี 11 ปีครับ ไอ้หนูเขาสอบที่ภาค10 ปี 11 ปีเตรียมตัว นี่ครับเดี๋ยวไปเขียนชื่อเดี๋ยวให้พี่เขาเขียนให้นะครับ10 ปี 11 ปีเนี่ยเจอกับดอนเสรีฟาร์มเอ็กซ์ธนของสารวัตรเบียร์ ดอนเสรีฟาร์มครับสารวัตรเบียร์ครับมาหรือยังครับนักกีฬา น้องๆหนูๆครับผู้จัดการทีมครับเดี๋ยวมารับใบส่งรายชื่อได้เลยนะครับ ในเรื่องของรุ่น VIP นะครับแต่ว่าเราจบคู่หน้าก่อนนะคู่หน้าอีกคู่หนึ่งก็ถึงคุยเราแล้วคิวเราก็จะได้เตรียมตัวได้สบายไปครับดูต่อครับมันต้องสู้ครับ 4-0 ยังต้องบอกว่ายังสู้ต่อไปครับ ฟุตบอลไม่ใช่ปัญหาครับแพ้น้อยแพ้มากไม่เกี่ยวขอให้เราได้สู้ถือว่าทุกอย่างจบ ครับบอลที่ฉันได้เล่นครับ2คู่นะจบ คู่หน้าแล้วก็ VP 2คู่แล้วก็กลับมาดูรอบรอง VP 2คู่แล้วก็กลับมาดูรอบรองครับโอ้โหให้ตัวนี้มาเอาแล้วครับสวยจับเน้นๆนะครับประตูแก้วมาสุดมาตีบอลตัวนี้มาไม่ได้ไม่ได้กินเปิดตัดใน ทีมตรงกลางเอาตัวรอดมาก่อนครับมานี่ครับอย่าหาไม่เจอระวังหน่อยอยู่ไหนว่าบอลโอเคสวยมาแล้วก็เสื้อสีดำๆเปิดตัดลายนี้มาดีมากบุญนะครับขวา เต็มหมดแล้วครับ นี่ครับพอมาเจอตัวหลังๆตัวนี้มาฝ่า ขอโทษทีครับ เลยเส้นครึ่งสนามมาแล้วครับ เกิดแจ้งพี่น้องครับกองเชียร์แล้วก็ผู้ปกครองให้รับทราบนะครับว่า ในคู่ต่อไปครับบอลของเราจะเตะคู่ไหนเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับคู่หน้า ก็จะเป็นรอบ8ทีมคู่สุดท้าย คู่หน้านะครับจะเป็นรอบ8ทีมคู่สุดท้ายอีก1คู่นะครับ ดอนเฝ้าเอ็กพัทเทนครับเจอกับพลอยแท้คู่หน้าจบแล้วนะครับเราก็มาจับฉลากครับประกบคู่เล่นรอบรองครับเราก็ไปดู VIP 2 คู่ พอดู VIP 2 คู่เสร็จปั๊บเราก็มาดูรอบรองชนะเลิศ2คู่ มาดูรอบรองชนะเลิศ2คู่เสร็จก็มาดู VIP อีก1คู่ เขา30 หาบ12 ปีกับสัมมราม แล้วก็คู่ชิงชนะเลิศนี่คือโปรแกรมที่เหลือในรอบบ่ายของพวกเรานะครับรวมแล้วทั้งหมด10คู่พอดีครับฟุตบอลวันนี้ครับ ไปครับทีมงานของ36B ครับเปิดตรงนี้มาก็ไม่ผ่านครับโดนดักพอดีจะมีบอลได้ทุ่มครับดูต่อครับมานี่ครับในชุดสีดำๆครับ เตรียมตัวไอ้หนูไป พักบ้างแบ่งกันเล่นครับให้เพื่อนเล่นบ้างมาตั้ง30คนโอ้โห23คนมาทั้งหมดเนี่ย อ๋อไอ้นี่ชุดน้อง10 ปี 11 ปี นี่35บอกแล้ววันนี้35มีโชว์2รุ่นนะ นี่ครับรุ่น10 ปี 11 ปีรวมกัน มาแล้วชุดส้มเรืองฤทธิ์ ผมถึงบอกว่าให้ยอมแพ้แต่เมื่อวานก่อนไงเมื่อวานถึงได้ยอมแพ้ตกรอบให้มันจบเรื่องไหม เพื่อจะได้แข่งวันนี้แบบสบายๆโอ้กูเหลือเชื่อ ระวังด้วย เล่นต่อไปครับโอ้โหมาแล้วครับเปิดไหลนี้มาจับมาสวยตรงกลางมีคณะบาลยกเข้ามาโดนดักเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ครับเอาครับสปินหาบอลมองเฮ้ยจานอะไรวะโอ้โหใครแย่งกูวะ ยังไม่ได้ยกออกฝามาแล้วซัดตรงนั้นติดบล็อกยังไม่ได้หมายทีครับลูกเอวกันเตะทิ้งไป นี่ครับมาเป็นแถวมาเป็นชุดไหลออกขวาเก็บไปตั้งกันใหม่ครับดูทีมงานของ บ้านเก่าครับโอ้นี่ครับไอ้ที่ส่งเข้ามาครับขอบคุณมากครับสปินเทิร์นเอาตัวรอดโอ้ตัวนี้ฉายครับตัวนี้ฉายไวครับเชิญฉายครับตัวนี้มาโดนดักเอาไปทางซ้ายมาเร็วไหลตัวนี้มาหน้าประตูจับทางซ้ายมาเต็มหมดแล้วครับ โอกาสยิงมันไม่มีแล้วครับ ยิงไกลคัดบอลตัวนี้มาแล้วก็ ถูกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเวลากลับย้อนมาพูดเดี๋ยวเวลาพูดใหม่ก็เอาอีก ถ้าเมื่อวานชุดนี้เราสู้ได้ไหม ถูกเนี่ย35บอกถูกถ้าเมื่อวานเอาชุดนี้ลงนะเสร็จฉันไปแล้ว <laughs> โอ้ที่ไหนนะ ไปครับกลับมาตั้งไปทีครับหรือเอาขวาเอาเลยครับตรงกลางไข่แตก ยังไม่ได้ครับโดนดักไปซะแล้วครับนี่ครับความแข็งแกร่งของร่างกายมีผลมีประโยชน์แน่นอนครับดูของเมื่อวานนี้ไง การเบียดการปะทะ ชัยนาทถึงเอาหมอนทองไปกินเข้าไปเพราะร่างกายแข็งแกร่งกว่านี่แหละครับสาตูมโอ้โห เสียตรงนี้ครับไม่ได้สายไม่ที่ขวาสักติดบล็อกโอ้แล้วก็ตัวนี้มากครับหลุดออกหลังเรียบร้อยครับ โอ้เกือบไปแล้วครับมาติดเซฟจังหวะนี้ครับ ไปครับบอลจะเล่นโอเคหนูเดี๋ยวลุงเรียกให้จังเดี๋ยวจบอันนี้ตายบอลตายพัดหยุดเกมให้ผมหน่อยเพราะว่าเปลี่ยนประตูด้วย ถ้าเปลี่ยนประตูคือหยุดเกมได้ ไม่มีปัญหาครับไอ้หนูรอแป๊บเดี๋ยวรอบอลตายแป๊บลูกไปครับบอลให้กันมาครับอันนี้เปลี่ยนทั้งชุดเปลี่ยนประตูด้วยอันนี้เราต้องหยุดเกมขวาเปิดตรงกลางยังไม่ได้ครับมาตั้งกันใหม่จิ้มทิ้งแถวสองเปิด ติดบอลเติมมาไม่ได้ครับตั้งไปทีคืนหลังครับ ไปครับทีมของบ้านเก่าครับบ้านเก่าใส่ลงมาโอเคจานหยุดเกมให้หน่อยเฮ้ย216ทุกคนเลยออกทุกคนเลยไอ้หนูวิ่งเลยหนูวิ่งเลยลงไปทุกคนเลยเข้าสนามได้เลยครับเพราะว่าออกทุกคนแต่ที่สำคัญคือกรรมการเขาเป่าหยุดเกมไปแล้ว แบบนี้ก็สามารถวิ่งสวนได้เลยครับ พักผ่อนครับ อันนี้เป็นอะคาเดมี่นะครับเป็นทีมงานของโน่นครับกำแพงแสนครับ หมู่บ้านสร้างนักบอลครับ216ดูต่อครับนี่ครับสถานการณ์ก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับคู่นี้สถานการณ์แบบนี้ครับทีมงานของบัตรเก่าครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมงานครับที่ตีตัวเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับมีคลิปดูเล่นๆก่อนครับไม่เป็นผู้ชมครับ ตอนนี้ที่เข้ารอบไปแล้วครับมีทางของกำแพงแสนครับมี 216A ครับและนี่ครับผู้ชนะคู่นี้ถ้าฝาไม่พาครับบัตรเก่าจะเข้าไปครับและคู่หน้าครับดอกเฝ้ากับพลอยแท้ครับโอ้โห4ทีมรอบรองครับ ใครก็ได้ครับแข่งโป๊กทั้งหมดครับ มาดูต่อมาเพียงกันหลังครับไม่ถึงตรงกลางติดบล็อกยังไม่ได้ครับแก้ไขสถานการณ์ครับนี่ครับอย่างที่สองมาครับต้องแก้ไขให้ได้ครับ ดูแล้วครับทางบัตรเก่าครับไปซ้ายไปขวาคืนมาที่ตะไปเขาหลังครับช็อกทางตรงกลางจับลายนี้มาไม่ได้เข้าเต็มซ้ายเต็มซ้ายตรงมาโอเคสวยมาแล้วครับเกมตรงกลางดูเกมตรงกลางเปิดมาเอ้ย เรียบร้อย จับฉลากรอบรองวันนี้ใครเจอใครเอาหมด นะครับเดี๋ยวเราใส่โอ่งเดียวกันจับฉลากคิว จับคิวก่อนพอจับคิวเสร็จแล้วก็มาจับประกบคู่ เราไม่จับนะครับก็ ผู้จัดการทีมครับโค้ชจับเองครับผมไม่เกี่ยวมือใครมือมันครับใครเจอใครมันทั้งหมดอยู่แล้วครับ4ทีมที่ผ่านเข้ามานี้ก็แข่งโป๊กทั้งหมดครับ ไปเปิดขึ้นมาตรงนี้มามงชนไปก่อนครับยังไม่ได้ครับเอาแล้วครับมาในตะวันคนแผงหน้าครับหน้าประตูตรงนั้นเป็นลุ่มหน่อยเป็นแอ่งหน่อยอาจจะลื่นๆหน่อยครับแต่ว่ากลางสนามนี่แห้งหมดแล้วครับผมบอกเลยว่าสภาพสนามวันนี้พร้อมแข่งขันแน่นอนนะครับถ้าไปสนามอื่นนี่ไม่ใช่ว่าสนามเราดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่คือของเราฝนมันตกน้อยเมื่อคืนนี้ นะมันตกไม่เยอะเท่าไหร่ใครขยับไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปบ้านผมก็เขาช่องโน้นโอ้โหวันนี้ท่วมไปแล้ว ที่โน้นตกเยอะวันนี้ ตรงนี้เขาก็ตกแต่ตกไม่เยอะเท่าไหร่สนามก็เลยเอาได้แค่แฉะไม่ถึงขนาดเละนี่ครับใช้เวลา ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับ4 ชั่วโมงผ่านไปนี่ก็เริ่มแห้งนะสภาพสนามกลับมาแข็งเหมือนเดิมครับก็มีอยู่แค่แอ่ง2แอ่งครับ ที่มันเป็นพื้นที่รับน้ำ 100% ครับ โอ้โหไว้นี่เอาโต๊ะสองตัวดิโต๊ะสองตัวมา ไปครับบอลได้เล่นขึ้นมาครับดูท่านออกไปก็หลังครับ ยกไปที่ไม่ถึงแล้วครับโดนตักแล้วโดนยิงไกล โอ้ย สบายมากครับทางด้านของผู้รักษาประตูครับโอ้โห สูงปี๊ด ไปครับบอลให้เล่นตรงนี้มาดูด้านการเปิดโอ้โหในหน้าประตูไหลซ้ายเอียงหาตรงนี้มาแล้วโอกาสนี้ไม่มีครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับสอมใหญ่ครับตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวคู่หน้าและของเรานี่ของแท้โอ้ขายเจอขายงานหนักงานยากทั้งหมดครับเปิดขึ้นมาที่ทางหลังครับสุดซอยที่ทางของผู้รักษาประตูครับตีออกซ้ายครับ ว่ามาอีกทีครับดูครับตรงกลางของพวกเขาครับ ยังลันเวเต็มๆเหมือนเดิมครับ จะสายมาเปิดข้ามมาเตะทิ้งที่ฝ่า ไม่มีปัญหาครับสบายๆจะเป็นการต้องการเข้ามาจับซ้ายเปิดไหลลายนี้มาดีมาก ถึงมาแล้วยังไม่ได้ครับไม่ได้ใครมาไม่ดูแถบขวาฝาเปิดตัวนี้มาตั้งไปที่ครับโอ้โหยังมีใครไหมแหวกสองคนโอ้โห โดนดักไปแล้วครับไอ้ตัวเล็กไม่ถึงครับโดนบางลายไปแล้วครับ หมด ปั๊บมาเลยครับบนลายนี้มาหนึ่งหนึ่งประตูแทบซ้าย เรียบร้อย สู้ต่อไปครับช่วงท้ายเกมครับถึงเวลาหลังครับมานี่ครับสถานการณ์นำหนึ่งห่างครับไปอีกหนึ่งครั้งครับทีมงานของบัตรเก่าครับ มาครับแผงกองหลังครับไอ้หนูสู้ต่อไปไอ้หนู ยังไม่ได้ครับมานี่ครับตอนนี้พวกเขาแผงกองหลังคืนกลับมาครับโอ้ไม่ไหวครับด้วยสรีระและเด็กนี่ครับชุดนี้เพิ่งจะ10 ปีกับ11 ปีซะส่วนใหญ่ครับหมุนหนึ่งรอบชนเสาโอ้โหซัดตัวนี้มาติดบล็อกซัดไปทีติดบล็อกโอ้โห ไม่ได้ครับ นี่ครับยกทิ้งไปก่อน สายตัวรอบไปครับบอลจะได้เล่นบางลายแล้วก็ หลุดออกข้างไปเลยครับมาครับจับไปบอลได้ในจังหวะนี้ครับทีมงานของพวกเขาครับ อันนู้นทีมอะไรอ่ะ มาแล้วทีมงานครับ คู่แข่ง อ้าวไปไปแล้วอดสัมหามาได้เตะแล้ว คู่แข่งไปไปแล้ว ดูต่อครับทางของทีมงานครับกลับมาระวังหัวกันโอเค ลงข้ามฝั่งไปก่อนไม่ได้ไม่ได้ให้ไปทีดูฝาสัตว์ตรงนี้มาแล้วประตูโอ้โหยังไม่ได้ครับเอาฝาสัตว์ตรงนี้มาแล้วประตูโอ้โห นี่ครับมาครับมาครับ
เป็นไงเป็นไง
ไปกัน โอ้โหสบายดี นี่ครับสัตว์ตรงนี้มาครับติดเซฟ2 ดอก
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไม่นั่งสกอร์ยกเลิกไปแล้ว
ยกเลิก
ไปครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับดูพื้นที่ทางด้านของตรงกลางครับโอเคนะประตูเคลียร์โทษแล้วแท็กไฟซัดมาไม่พอครับดูจากแถวสองเปิดเคลียร์แป๊บไม่ได้แล้วครับมาตั้งป้อมตั้งหลักโอกาสประตูซัดมาติดบล็อกครับ นี่ครับ
ประตู
หมดเวลาดีกว่าครับ
ฟาวหมดซะงั้น